ดูแลลำไส้ดูแลชีวิต หลายคนเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าลำไส้เนี่ยมีผลต่อสุขภาพทั้งระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน ผิวอารมณ์นะก็เริ่มต้นจากตรงนี้นี่แหละนะถ้าคุณรู้สึกแน่นท้องขับถ่ายไม่เป็นเวลา หรือว่ารู้สึกเหมือนร่างกายอืดทุกวันนะนั่นอาจเป็นเพราะลำไส้ขาดสมดุลครับโดยเฉพาะคนที่กินผักน้อยหรือว่าพักผ่อนน้อยนะฮะผมขอแนะนำนะฮะหมอทิวนะฮะ FOS Plus นะฮะซึ่งเป็น prebiotics นะเพราะในนี้นะมี FOS หรือว่าใยอาหารละลายน้ำนะครับนะที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานเป็นจังหวะนะแล้วรู้สึกเบาสบายขึ้นจากภายในนะฮะอย่ารอให้ปัญหาท้องผูกหรือว่าแน่นท้องสะสมนะฮะเริ่มต้นดูแลลำไส้วันนี้ แล้วคุณจะรู้เลยว่าร่างกายเบานะฮะหัวใจสบายเนี่ยมันเริ่มจากข้างในจริงๆ หมอทิว FOS พัทนะฮะผมปักตะกร้าไว้แล้วครับ พี่หนุ่ยเป็นห่วงนะครับ